สวัสดีครับผมอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ไปทำความรู้จัก กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้รู้จักกันมาเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้นะครับสามสิบกว่าปีแล้วครับก็พากันอายุเยอะกันแล้ว นะครับ พากันไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคล้ายๆกันก็คือ ออกมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกนะครับหลังจากที่ไปทำงานประจำก็ได้ สามสี่ ปีนะครับค้นพบตัวเองว่าเราควรอยู่บ้านดีกว่าอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่นะครับวันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางไปไปบ้านของเขาเนี่ยก็ ทุ่งนาสองข้างทางเป็นคนรักสันโดษเป็นคนชอบอยู่แบบ เดียวๆนะครับไม่ค่อยอยากจะอยู่ในหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านของเขาแล้วนะครับนี่คือรถบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ สวัสดีครับผมถ่ายคลิปอยู่ครับ
ครับผม
ทำอะไรครับคุณทำอะไรครับเนี่ย
มามาครับนั่งทำงานครับ
หนังทำงานชุดนี้เหรอครับนี่เป็นการทำงานที่ชุดแบบสบายมากอ่ะ
งานแต่เช้าครับ อืม
ในในหัวหน้าคุณล่ะ
หัวหน้าไหน
อ้าวทำงานก็ต้องมีหัวหน้าไม่ใช่เหรอ
ผมนี่แหละเป็นหัวหน้า
อ้าวเหรอเป็นเจ้านายตัวเองนะ
เออผมเป็นทั้งไอ้ manager board ซี อี โอ หมดเลยครับที่นี่ครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดควบควบทุกตำแหน่งใช่ไหม
ทุกตำแหน่งเลย
ในงานของคุณอยู่แบบไหนในมือถือนี่นะ
นี่ครับ ครับผม
โอ้เหรอทำอะไรอ่ะ
นี่นี่งานนี่ครับ
ไหน
กำลังจะโพสต์ TikTok ครับนี่
โอ้โห อีกหนึ่งอาชีพที่พวกเราทำกันมา
ครับผม เชิญนั่งครับ
กี่ปีแล้ว
เชิญนั่งครับ
ผมไม่นั่งได้ไหมลมมันเย็นอะ
อ๋อ <laughs> ได้ได้ได้ครับ
<laughs> แล้วก็ด้วยที่เราเป็นเพื่อนกันมาในกี่ปีแล้ว
โอ้สามสิบแล้วครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
แสดงว่าคุณอายุก็เยอะแล้วนะเนี่ยตอนนี้
เยอะๆแล้วครับ
เออเกือบสี่สิบยัง
อืมหนักเกินไปครับ หนักไปครับ อันนั้น
<laughs> แต่หน้าตานี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
เออแต่แต่ผมแต่ผมอาจบางทีผมอาจจะไปแล้วของคุณอ่ะมีอาจจะมีเส้นขาวแต่เนี้ยผมมีผลิตภัณฑ์เนี่ย
อืม
มาฝาก
อย่างครับนี่
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ย้อมผม
อืม
ครูเซตนะมีให้ซื้อขายสะดวกซื้อตามร้านสะดวกซื้อมากมายเพราะว่าผมเชื่อว่าอนาคตคุณอาจจะมีผมขาว
อืม อืม โอ้แม่ผมเนี่ย ผมแม่นี่แต่แม่ผมนี่ <laughs> เออ
เหรอ กรรมพันธุ์บางทีกรรมพันธุ์ด้วยนะครับต้องย้อมอ่ายังไงคุณเอาไว้ใช้
แม่ย้อมเรื่อยๆครับอืม อืม
ตัวเนี้ยมันด้วยราคาที่แบบมันถูกมากยี่สิบเก้าบาท
อืม สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทเออคุณจะลดราคาให้เขาแล้วไง
อ๋อยี่สิบเก้าบาท อ๋อ
<laughs> ราคายี่สิบเก้าบาทนะมีที่ขาย
<laughs> อ่า
เซเว่น อีเลฟเว่นนะเออก็ลองเอาไว้ใช้ดูนะครับ
ได้ได้ได้ครับเก็บไว้เก็บไว้เพราะว่า ผมว่าทุกคนคงย้อมกันแทบทุกบ้านนี่แหละ
คงคงคงจะหนีไม่พ้น
<laughs> อืมอืม
นะด้วยด้วยงานคุณทำไมแบบระอูระอูท่าเนี่ยงานคุณเนี่ย
นี่ครับ ไอไอตัดคลิปอยู่ครับนี่
เอออ้าวทุกวันนี้ไม่ไม่ตัดในคอมแล้วเหรอ
ตัดคลิปตัดคลิป โทรศัพท์พอ
อ๋อเหรอ
เออโทรศัพท์พอ <laughs> เครื่องเดียว
แล้วหลายๆคนบอกว่าเอออยากทำงานพวกนี้แบบเออมันต้องมีคอมพิวเตอร์ต้องมีเครื่องใหญ่ๆต้องมีอะไรหรือเปล่า
นี่ครับ อันนี้ราคาก็เท่าคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็การทำงานก็เกือบเกือบเท่าคอมพิวเตอร์นะ
ใช่ครับ เกือบเกือบเท่า
อืม
คือทุกวันเนี่ย แอปต่างๆทำมาเกี่ยวกับมือถือทั้งนั้น
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็การตัดต่อแอปตัดต่อในมือถือที่แบบ ลื่นไหลเหมือนคอมแบบเราตัดง่ายๆบางบางทีถ้าใครไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์มากอ่าถ่ายธรรมชาติถ่ายวิวอะไรธรรมดาไม่จำเป็นต้องทำในคอมพี่
อืม อ่าโอเค
หนึ่งลงทุนมือถือขับสองใหม่แค่นั้นแล้วก็ทำทำต่อทำอยู่
อือฮึ โอ้อ่ะขอมานั่งแบบให้เป็นกิจลักษณะหน่อยน้องนะวันที่
อืม
คุณก็คือจะมา ถามมาพูดคุยกันในเรื่องของที่เรามาอยู่บ้านแบบนี้นะว่า
ครับผม
เป็นยังไงนะเป็นไงบ้างหลังจากที่ออกจากงานประจำแล้วมาอยู่กันใช้ชีวิตนะครับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะเป็นยังไงบ้างรู้สึกโอเคขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไง
อันนี้ก็
หรือเหตุผลอะไรที่คุณถึงกลับมาอยู่บ้าน
เหตุผลแรกเลยคืออยากมาอยู่กับแม่ครับอืมจริงๆก็ไม่ได้มีงานรองรับแล้วผมลาออกมานะเออไม่ลาออกมา
อืม เอาคุณไม่คิดว่ามันจะเสี่ยงหรือว่าคุณจะทำแบบคือคุณไม่มีอาชีพไม่มีอะไรรองรับเลยคุณกลับมาอยู่บ้านได้ไงกล้าได้ไง
อืม เรามั่นใจเพราะว่าเรา เราได้ เราได้ตั้งใจไว้แล้วจริงๆอยากจริงๆตรงเนี้ยจะกลับมาอยู่ตั้งนานแล้วแต่ว่าขอทำงานก่อน กลับมาก็
อืม
คืออยู่ที่ไหนต้องทำงานครับแล้วก็ตัดบางอย่างออกที่มันไม่จำเป็นที่มันทำให้เราเสียเวลาออกแค่นั้นเราก็มาอยู่ได้
ครับ อืม
แล้วก็ได้อยู่ใกล้แม่แล้วก็ค่อยหางานทำเอาคือจุดประสงค์หลักคือมาได้อยู่กับแม่ก่อนอืมแล้วก็หางานทำคือ
เออ
คนเราอ่ะมันมีความสามารถเยอะมากครับแต่ว่า
อือฮึ
แต่ว่าบางทีเรายังหาตัวเองที่แบบที่ถนัดไม่เจอนะเหมือนที่ทำงานเดิมอ่ะ
ยังหาไม่เจอ คือค้นพบ อือฮึ
เราทำได้นะแต่ว่านี่ไม่ใช่เราเออเราต้องสามารถแบบทำงานได้มากกว่าทำอะไรได้มากกว่านี้ที่แบบ
อืม
ก็เลยมา
อยู่บ้าน
เจอไอ้ห้าปีอ่ะนึกว่าแป๊บๆไปนะห้าปีแล้ว
อันนี้ห้าปีแล้วเหรอ
ใช่ครับผมยังคิดว่าผมเพิ่งลาออกจากงานมาไม่กี่ปีเองเออเพราะว่าเราติดต่อกับคนที่ทำงานเนี่ยและเขาก็
<laughs> ยัง ติดต่อเพื่อนร่วมงานเออ
อ่าสับไออุดหนุนสินค้าเออ
อ่าฮะ สินค้าที่คุณยังทำอยู่ตอนนี้
ใช่เนี่ยเออใช่ใช่
อ๋อแล้ว
สั่งไปใช้กัน
เออแล้วกลับมาเนี่ยหลายคนบอกว่า
อืม
คือที่กลับมาไม่ได้หลายคนเนี่ยด้วยภาระด้วยอะไรต่างๆเนี่ยตอนนั้นคุณไม่มีเหรอทำไมคุณกล้า
มีมีทั้งหนี้สินนะผม
เออฮะทุกคนมี
ผมมาปิด เออ มีใครก็มีหนี้สินกันทั้งนั้นแหละครับผมมาปิดที่นี่ด้วยซ้ำรายได้จากที่นี่ก็ไปปิดหนี้อีกทีค่อยๆทยอยืทำทุกวันนี้ก็ยัง
อืมอืม อ มอืม
ยัง ก็ออกรถก็มีหนี้เหมือนเดิมมาที่ออกรถใช้แต่ว่ารถเราเอามาเพื่อทำงานไง
ยังมียังอะไรเออฮะ เออฮะ
เรามาเพื่อทำงานในการงานกิจการเราก็เป็นปกติครับ
อือฮึ คือสิ่งที่เราไปเป็นหนี้คือต้องเป็นสิ่งที่มาตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานของเรามา support งานเรา
ใช่ครับ อืม
หาเงินให้เรา
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่นงทำและนงก็เอ่อทำมาคือตอนแรกคุณมาคุณยังไม่มีอาชีพประมาณกี่ปีเมื่อคุณเริ่มทำแบบเริ่มมีรายได้
ไม่มี ที่เราที่ดอนชวนทำ
อือฮึ
เออที่ดอนทำ
ประมาณประมาณปีปีปีสองปีก่อนใช่ไหม
ปี ปีเดียวเอง
ปีเดียวเนาะ
ผมมาดอนดอนชวนทำผมยังไม่ได้ทำเนาะชวนทำแพลตฟอร์มต่างๆเออผมก็เลยทีนี้ดอนคนทำพักหนึ่งแล้วผมทำ
อือฮึ อืม อือฮึ
จากนั้นประมาณหกเดือนเราผมเริ่มมีรายได้
ใช่
เออมีรายได้จากนั้นก็มาเรื่อยๆเลยพอมีรายได้เราก็มีเงินในการมา
อืม
เอ่อต่อยอดงานเราทำให้มันทำให้มันถูกก็คือผมเอารายได้ตรงนั้นมาต่อยอดในงานที่ผมอยากทำคือระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ซื้อมาใช้แล้วก็ทำเป็น
อืมอืม อืม
คอนเทนต์ สอนการคำนวณบ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ มีงานติดตั้งเข้ามานะครับจากเอฟ
อ่าก็คือตอนแรกคุณ
ซี
ปูพื้นฐานด้วยการให้ความรู้คนก่อน
อืมอืม
นะฮะให้ความรู้วิธีการใช้งานอะไรต่างๆนะครับพอเราให้ความรู้แล้วก็มีฐานลูกค้าฐาน
เพราะเราใช้เองเนาะ อืม
เอฟ ซี แล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่ตามมาก็คืองานนะครับที่เขาจะจ้างเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือนงให้ความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ที่มีความรู้เขาให้ความไว้วางใจในเรื่องของการติดตั้งในเรื่องของการให้ไปดูแลนะครับคือคุณเนี่ยตอนนี้คือรับติดตั้งอะไรบ้างนะ
ครับผม ครับ ตอนนี้ รับติดแค่ระบบ off grid อย่างเดียวโซลาร์
ออฟกริดออฟกริดคืออะไร
off grid คือโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟใช้เองหรือชุดนอนนาที่เขา
อ่าฮะ
คุ้นหูกันนั่นแหละแต่เป็นระบบที่มันมันค่อนข้าง
อ๋อ ใหญ่ขึ้น
กว้างขึ้น
อือฮึ
off grid ก็คือใช้ตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงแอร์อย่างเงี้ยในสถานที่ไม่มีไฟถึงหรือ
อ๋อฮะ
บ้านที่ไฟดับ บ่อยนะครับไฟดับไฟตกมีปัญหาต่องานเราเอา off grid ไปเลี้ยงระบบเลี้ยงตรงนี้เอา
อืม ครับแสดงว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราชอบ
ครับ
มันทำให้เป็นอาชีพประจำอาชีพหลักแล้วก็รายได้หลัก
ครับผม
นะครับตัวเนี้ยมันคืออยากจะให้คุณนะบอกหลายๆคนหน่อยว่าคนที่กำลังจะกลับมาอยู่บ้านมีหนี้สินเนี่ย ให้แบบคำแบบ กำลังใจหน่อยนะครับว่าเป็นแนวว่าควรทำอย่างไรบ้าง
เป็นเป็นแนวเนาะ ครับผม อืมแต่ละคนเนาะมีหนี้สินก็อาจจะแบกภาระที่แบบหนักหน่วงไม่เท่ากัน
อืม
นะฮะอันนั้นเราถ้าเราตั้งใจอยากกลับมาอยู่บ้านจริงหนึ่งนะ เอ่อภายใต้พื้นฐานคือบ้านเกิดเราต้องอยู่ที่บ้านนอก
อ่าฮะ
เออแล้วก็เรา เอ่อต้องมีที่บ้างเล็กๆน้อยๆอย่างตรงเนี้ยก็เป็นสระประมาณสามไร่ ผมไม่ได้มีที่นาอะไรที่นาที่ทำคือของพี่ๆของครอบครัว
อืม ครับ
เออแต่ว่าของไอ้ที่ผมอยู่จริงๆคือแค่สระตรงนี้
อืม
นี่ต้องมีอันนี้คือพื้นฐานก่อนฐานรองรับเราเรียกว่าเหมือนคานอะ
เหมือนคานใช่ไหม
คานบ้านเสาบ้านก่อน
อือฮึ
เออโอเคถ้าเรามีแบบนี้โอเคตาม
คานดีก็อยู่ได้ดี
step ต่อไปได้ก็คือเราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะตอนนี้
อืม
คือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะตอนนี้เลยอ่ะอย่างเช่นเฮ้ย
ใช่
คุยกันกับ เอ่อแฟนหรือสามีเงี้ยจะกลับไปอยู่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะตอนนั้นไม่ใช่ว่ารอมาเปลี่ยนแปลงที่นี่อย่างเช่นตัดอะไรได้บ้างตอนนี้อะไรไม่จำเป็นเราเตรียมพร้อมอ่ะเราเตรียมเสบียงที่จะ
อืมอืม
เก็บหอมรอมริบเตรียม แนวคิดที่จะมาอยู่บ้านแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำถ้าใครที่อยากมาขุดสระทำบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยที่อยากมาอยู่ถ้าท่านมีที่อยู่แล้วท่านยังไม่ต้องลาออกจากงานครับ
ครับ
ท่านเริ่มทำได้เลย
อืม
เริ่มทำไปสักสามปีนะเพราะว่ามันต้องใช้ทุนเนาะ
ครับผม
มาขุดสระใช้ทุนมาขุดสระ ปลูกต้นไม้ทำรั้วไว้อย่างเงี้ยแล้วกลับไปทำงานต่อแล้วพอวันหยุดเทศกาลเราก็มาปลูกมาอะไรต่อเออใช่ครับ
ค่อยมาก็คือเหมือนเหมือนเรามาปูฐานเอาไว้ก่อน
ใจปูฐานเราทำได้เลยตรงเนี้ย
อย่าเพิ่งมาแบบว่าออกมาจากงานประจำก็เงินเดือนก็ไม่มีมาตุ้มแล้วเอาเงินที่เก็บมาทำมาลงทุน
ไม่ ตุ้มเลย เออ ใช่ อืม
มันก็มีความเสี่ยงที่เยอะมาก
เพราะว่า ที่เราต้องทำคือมันมีการลงทุนเงินเก็บเราก็อาจจะหมดเลย
อืมอืม
พอหมดปุ๊บมันก็ใช้เวลาแบบอันนั้นจะหนืดหน่อยจะตึงหน่อยเพราะฉะนั้นพี่อยากทำอ่ะ
อืม
ถ้าทำแบบอยากมาอยู่บ้านสวนทำอะไรเงี้ยพี่ทำได้เลย เออแล้วเอาเงินโบนัสเงินเดือนเราอะไรแหละทำเงินหมดเราก็กลับทำงานต่อเรายังมีทุนมาทำ
อืม ค่อยๆทำ อ่าฮะ ใช่คือเรายังมีเงินเดือนยังมีสิ่งที่เออเรียกว่ารายได้เข้ามาเพราะว่าถ้ากลับมาปุ๊บมาทำเนี่ยมันคือรายจ่ายทั้งหมดเลย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่รายจ่าย
ยิ่งทำนิดๆหน่อยนะครับทำระบบน้ำทำเอ่อในเรื่องของซื้อปุ๋ยซื้ออะไรต่างๆมันก็คือเงินทุนเงินทุนที่สูงมาก
อืม อืม ครับ และอย่าลืมครับอย่าลืมสร้างตัวตนนะครับ
อืม
การสร้างตัวตนเนี่ยทำได้เลยเหมือนกันนะครับที่เราเล่น Facebook นั่นแหละคือเล่น Facebook YouTube TikTok นั่นแหละคือตัวตนเราเรามีตัวตนในแพลตฟอร์มหรือยังนะครับบางคนแค่โพสต์เนาะเปลี่ยนโพสต์เป็นคลิปไป
อืม อืม ครับ
เอาหน้าเราขึ้นมาคุยเรื่องอะไร อพอเราสร้างตัวตนได้ คนติดตามอย่างเช่นหลักแสนแต่ยังไม่ได้ลาออกจากงานเลยเนี่ยคุณทำงานประจำอยู่คนติดตามเป็นแสนแล้ว
อ่าฮะ อือฮึ
ตอนนั้นเรื่องราวเรามันจะเริ่มเป็น story เนาะคนก็จะติดตามเออเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะเราปลู
อือฮึ
เราไปดูสวนที่เราเราเริ่มโตแล้วต้นไม้เริ่มโตคนจะเริ่มติดตาม
อ่า
ตัวนั้นแหละเป็นฐานลูกค้าของเราตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะสนับสนุนเราเพราะฉะนั้นอย่าลืมสร้างตัวตนสำคัญมาก
สร้างตัวตนก่อนก็คือสำหรับคนที่มาอยู่บ้านหรือว่าทำบ้านสวนต่างๆเนี่ยคืออีกหนึ่งช่องทางการหาเงินก็คือช่องทางออนไลน์
สร้างได้เลย อืม
นะทุกวันนี้มีทั้ง YouTube Facebook นะครับ TikTok หรือ Instagram หรือแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย
อืม TikTok อืม ใช่ ใช่มากมายเลย
นะครับที่อาจจะเป็นในเรื่องของในหน้าก็จะเป็นพวก Shopee Lazada
อ่า Affiliate ครับ
พวกเนี้ย Affiliate เนี่ยคือสามารถที่จะหาเงินเป็นช่องทางหาเงินดีๆเลยตอนนี้
อืม อืม
นะครับก็กลับมาอยู่บ้านกันเกือบเกือบเกือบสิบปีเป็นเพื่อนกันมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับด้วยอายุด้วยอะไรต่างๆหน้าตานงเขาอาจจะเด็กกว่าผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม อืม
หน้าตาอาจจะไปก่อนอายุนะครับแต่ด้วยอย่าลืมแล้วกันนะฮะครูเซตนะคุณ
อืม ครับผม
ครูเซตลองเอาไปใช้ดู
อ่าเก็บเก็บไว้ใช้ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับหาซื้อได้สะดวกตามร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศนะครับราคายี่สิบเก้าบาทนะครับมีทั้ง
อืม
สีดำแล้วก็สีน้ำตาล
อืม อืม
นะครับสีน้ำตาลช็อกโกแลตเนี่ย
อืม
สำหรับคนที่อาจจะอยากจะเป็นแบบออกแดงๆหน่อยนะสีคนไทยนะครับหรือว่าจะย้อมเป็นสีดำก็ได้เหมือนกันนะครับครูเซตตัวนี้นะครับถ้าใครอยากจะลองนะครับก็
อืม
มีลิงก์นะครับอยู่รายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณน้องมากๆนะครับกับการให้ความรู้ไอเดียของการใช้ชีวิตไอเดียของการลาออกจากงานนะครับไอเดียของการหาเงินต่างๆนะครับก็พวกเราก็ทั้งสองช่องช่องนงก็คือชื่อ
บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมอืม
อ่ายังไงก็ไปติดตามกันด้วยทั้งสองช่อง แล้วก็ผมก็วิถีไทยบ้าน Channel นะครับติดตามรายละเอียด story ของพวกเรานะครับทางทุกช่องทางทั้ง YouTube Facebook TikTok นะครับ Instagram ต่างๆนะครับก็ติดตามกันนะครับยังไงก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ